ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ หัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ True Corporation สองแสน บาทนะครับ กับหุ้นกู้อายุ ห้า ปีนะครับ ชุดที่ สาม อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะ มาดูทีละสเต็ปในการคำนวณนะครับ พร้อมหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกัน ตัวหุ้นกู้ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนที่กำลังจะเปิดขายในใกล้ๆนี้นะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันคือชุดแรกคืออายุ หนึ่ง ปีนะ แค่ สิบสอง เดือนก็ ก็ได้อัตราดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นหุ้นกู้ระยะสั้นเลยนะครับ จริงๆออก ห้า เดี๋ยวหุ้นกู้ชุดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในรอบหน้านะครับ ในคลิปนี้มันเป็นอายุ หนึ่ง ปีก่อนนะครับ ซึ่งจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ทุกๆ สาม เดือนได้ดอกเบี้ย ทุกๆ สาม เดือนได้ดอกเบี้ยและน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มา อ่ะ ตารางค่อนข้าง ยาวนิดหนึ่ง เนื่องจากหุ้นกู้ True Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ หุ้นกู้ตัวนี้ ปันผลนะครับ หรือให้อัตราดอกเบี้ย ใช้คำว่าอัตราดอกเบี้ยดีกว่า อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ ก็จะโอนอัตราดอกเบี้ยเข้ามาให้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งซอยนะครับ หนึ่ง ปีนะ มีทุกๆ สาม เดือนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ตลอด ห้า ปีนะ มาดูกันนะครับ เอาทยอยทยอย จริงๆมันคือตัวเลขเดิมๆนี่แหละนะครับ ซ้ำๆกันในแต่ละปี มาดูกันนะครับ ปีที่หนึ่ง เดือนที่หนึ่งถึงสามนะครับ ครบ สาม เดือนปุ๊บ นะ สาม เดือนมันประมาณ เก้าสิบ วัน หรือบาง บางช่วงเดือนเนี่ยมัน เก้าสิบเอ็ด วัน หรือ เก้าสิบสอง วันก็แล้วแต่นะครับ สาม เดือนนะครับ เก้าสิบ วันนะ อัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่ง อัตราดอกเบี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่ง จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ได้อัตราดอกเบี้ย สองพันสี่สิบสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ ได้อัตราดอกเบี้ย สองพันหกร้อย เอ่อ สองพันหกสิบหก บาท แปดสิบห้า สตางค์ เดือนที่ สิบ ถึงเดือนที่ สิบสอง นะครับ สองพันหกสิบหก บาท แปดสิบห้า สตางค์ เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณแบบนี้ตลอด ห้า ปีเลยนะ รวมอัตราดอกเบี้ย นะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ ในเมื่อครบแคมเปญหรือครบ ห้า ปี นะครับ เราจะได้รับอัตราดอกเบี้ยรวมคือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ได้รับอัตราดอกเบี้ยตัวนี้ไปเลย หักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ อัตราดอกเบี้ย สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท หักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นหนึ่งพัน ลบ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป็น สองแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท ได้รับอัตราดอกเบี้ยตัวนี้ไปเลยนะ อยากจะให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันว่าหุ้นกู้ตัวต่อไปนะครับจะเป็นหุ้นกู้ประเภทไหนนะครับตัวอะไรอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เงินต้น เท่าไหร่นะครับชุดไหนนะ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ